ก็ถ้าไม่ได้อยากสนองนิดหรือว่าอยากหล่อนะครับ อยากเท่ไม่รู้คนอื่นมองว่ามึงเท่บอกอาจจะมองมึงไม่เท่ก็ได้ ก็แนะนำให้ขับ มอเตอร์ไซค์ปกติก็ได้นะครับ ไปทำงานเนาะ เรื่องความแรงนะครับ แม่งกระชากเร้าใจจริงๆนะครับสำหรับคนที่ชอบความเร้าใจนะฮะนอกจากบนเตียงนะครับ ก็R6 คันนี้แหละก็ตอบโจทย์ได้นะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง G2R6 นะจ๊ะ ที่ได้ยินเสียงท่อนี่ไม่ใช่เสียงท่อรถผมนะ เป็นเสียงท่อรถคันข้างหน้า ท่อป๋อง
Okay.
โอ้โห ตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่แบบ หลังฝนตกใหม่ๆนะครับ พื้นถนนยังไม่ทันจะแห้งเลย บวกกับวันนี้นะครับ ก็ยังเป็นวันที่ต้องไปทำงานอีกหนึ่งวันนะ จริงๆอ่ะ ฝนตกแล้วแบบมันควรนอนอยู่บ้านตากแอร์แล้วก็ตื่นสายๆสัก10 โมงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ก็ไม่ได้นะ โห ที่ผมสงสัยก็คือ รถมันจะติด ทุกวันเลยวะเนี่ย ก็ หลังจากปลด ล็อกดาวน์ไปบางส่วนนะครับ ก็ หลายๆคนนะ กลับไปทำงานเหมือนปกติแล้วนะครับ ทำให้ ชากรรถก็ยังได้หนาแน่นจนถึง ตอนนี้ ไปดีกว่า วันนี้นะครับก็จะมาพูด ความรู้สึกนะครับ จากการใช้งานจริงว่าที่เราขับไปทำงานทุกวันนะครับ กับเจ้า R6 คันนี้นะครับ ไม่ใช่ R15 นะ ส่วนใหญ่นะครับ เคยมีคนทักนะครับว่าพี่ R15 ตัวใหม่สวยจัง ตอนตอบเขาไปก็ครับ แต่ในใจก็แบบ R15 พ่อง4สูบนะ
Okay.
ถามว่าเหนื่อยไหมนะครับ พูดตรงๆนะครับ แม่งเหนื่อยนะครับ ถ้าแบบใจไม่รักจริงๆ หรือแบบไม่ได้อยากแบบ เท่หรืออะไรนะครับ ก็มึงขับมอไซค์ธรรมดาเถอะเพื่อน ผมอาจจะไม่รู้สึกเยอะนะครับ เพราะว่ารถติดเนี่ยมันเจอน้อยนะครับ เดี๋ยวก็เจอบ้างแหละ แต่ไม่ได้ติดขนาดเส้น BTS นะ มัน ถามว่ามันมุดได้ไหมนะครับ มันก็มุดได้นะครับ อยู่ที่ skill ของแต่ละคนนะ แต่ถ้าถามเรื่องความคล่องตัวนะครับ ผมให้มอไซค์เล็กอะคล่องตัวกว่าเยอะ และยิ่งตอน เลิกงานนะครับ แล้วก็ต้องมาขับเจ้าคันนี้กลับบ้านนะครับ พอเลิกงานก็เหนื่อยอยู่แล้วใช่ไหม มาขับคันนี้อีก กว่าจะถึงบ้านนะครับ แม่งก็เหนื่อยกลับถึงบ้านเนี่ยแบบโอ้โหเหงื่อแตกครับ ก็ถ้าไม่ได้อยากสนองนิดหรือว่าอยากหล่อนะครับ อยากเท่ไม่รู้คนอื่นมองว่ามึงเท่บอกอาจจะมองมึงไม่เท่ก็ได้ ก็แนะนำให้ขับ มอเตอร์ไซค์ปกติก็ได้นะครับ ไปทำงานเนาะ อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ในการขับไปทำงานแต่ละวันนะครับ ของผมเนี่ย เท่าไหร่วะดูกัน เฉลี่ยอยู่ที่ 17 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่ากินเอาเรื่องนะ ถ้าเทียบกับมอไซค์ธรรมดาทั่วไปนะครับ บอกตรงๆว่า100ผมอยู่ได้แค่วันเดียวครับ ไปกลับกิโลประมาณ 30-40 โลนะ โอ้ย ผมสัมผัสได้ถึง เม็ดฝนที่กำลังร่วงโรยลงมา ฝนตก ยิ่งนึกถึงที่ไร ก็ยิ่งชุ่มช่ำ พอ เดี๋ยว The Voice จะมาเรียกตัวกูไปนะฮะ ก็เดี๋ยวมาสรุป ข้อดีข้อเสียแล้วกันนะครับ ที่ขับไปทำงาน ทุกวันนะฮะ ข้อดีเลยนะครับก็คือ หล่อนะครับ คนอาจจะมองบ้างแหละ แล้วก็ข้อ2นะครับ เรื่องความแรงนะครับแม่งกระชากเร้าใจจริงๆนะครับสำหรับคนที่ชอบความเร้าใจนะฮะนอกจากบนเตียงนะครับก็R6 คันนี้แหละก็ตอบโจทย์ได้นะครับ ข้อดีที่คิดออกก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็ เหนื่อยนะครับถ้ายังไม่ชิน แล้วก็ เปลืองน้ำมันครับ ถ้าไม่ได้อยากแบบ อะไรประมาณนั้นก็ขับรถเล็กก็ได้นะ คิดว่าดีกว่าครับแต่ด้วยทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้า ใจมันรักอะครับใจมันรัก R6 นะก็ อย่าไปซีเรียสนะครับทุกอย่างเราทำได้นะ
Okay.
จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่นชอบนะครับใน R6 นะ ต่อให้ข้อเสียมันจะเยอะแค่ไหนนะครับเราก็ อย่าไปกลัวมันนะ สำหรับคนที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง G2R6 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ พบกันใหม่ สวัสดีจ้า